After last night, I think I'm in love with you.
I think I'm in love with you.
Woke up and I can't get you out of my head.
I've tried, I've tried. Come on.
After last night, I don't know what to do.
Baby, you got to tell me.
When I'm gonna see you again.
Ah, sookie, sookie.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ brinkkty and
เป็น
Friends สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามากับเพื่อนอีก 2 คนที่แปลกหูแปลกตา เพราะว่าปกติอะคลิป Get Ready with Me จะไม่ค่อยมีเมล แต่คลิปนี้องค์แม่มา เพราะฉะนั้นคลิปนี้สาระล้วน เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต ตอนนี้เรามาร่วมงาน grand opening ของสินค้าตัวหนึ่งของ Jovina
เราก็เลยอยากจะมา review รองพื้นรุ่นใหม่ของเขา ซึ่งมันเป็นรองพื้นรุ่นที่เขาบอกเลยว่าปังมากมากถึงมากที่สุด
อืม
หลายๆคนเป็นแฟนรุ่นเก่าอยู่แล้ว แล้วก็อยากรู้ว่ารุ่นใหม่เป็นยังไงก็มาดูคลิปนี้ได้ เพราะว่า review ละเอียดมาก แล้วก็แต่งหน้าลุคนี้ออกมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เป็นลุคของพวกเรา 3 คนในการไปงาน grand opening ของเขาก็เดี๋ยว howto เป็นยังไง บอกเลยว่าไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวไปดู howto เลยจ้า อ่ะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ howto ลุคของพวกเรา 3 คนกันนะคะ ตอนนี้เขามีออกตัวใหม่มา เราก็เลยอยากจะมาลองใช้ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ
อืม
อันนี้มันเป็นรองพื้นที่เป็นระดับตำนานของแบรนด์เขา แต่เราจะมาลองใช้ให้ดูเพราะอันเนี้ยเขาเพิ่งปรับสูตรใหม่แล้วก็มีเซตใหม่เกิดขึ้นก็คือเซตนี้ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซตใหม่นะคะ ชื่อเซตคือ
Jovina Perfect Skin Set
Limited Edition ค่ะ
ใช้ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยจะเสกผิวให้สวยปัง
อืม
Jovina อย่างแรกที่ทุกคนเคยใช้คือ
ก็รองพื้นไง แล้วพออย่างที่สองเป็นอะไร cushion ช่วงเนี้ยเหมาะกับการ review มากเพราะหน้ากำลังแหกเลย
ไม่แต่ตอนเมื่อกี้ตอนที่มึงลบเครื่องสำอางแล้วกูก็ไม่คิดว่ามึงเป็นสิวอยู่หรือปะ
เออ ใช
เอ้า นี่คือ่ตำนานอะไรฉาบหน้า
เออ คนนี้คือตำนาน
เออ
เดี๋ยวเราจะมา unbox แล้วก็มา haul กล่องนี้ให้ดูด้วยนะคะ ของ Jovina เซตนี้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แล้วก็รองพื้นสูตรใหม่มันแตกต่างจากสูตรเดิมยังไง
อืม
ใครที่เป็นแฟนๆ Jovina อยู่แล้วเนี่ย บอกเลยว่าพลาดไม่ได้
แต่แดน
ไม่มากับอีสองคนเนี้ย
อืมใช่
กูไม่ต้องพูดเยอะ ข้างในนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บ ก็จะเห็นหน้าจอขอบอเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์
ซึ่งเซตนี้มันเป็น limited edition อย่างแรกเลยคือ มีรองพื้นที่เขาปรับสูตรใหม่จะเป็นตัวรองพื้น
อืม
Perfect Skin Airy Foundation SPF 30 บวก PA บวกบวกบวก
แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นฟองน้ำไข่ยักษ์ตัวดังของเขา แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มีการปรับด้วยอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือไอ้ฐานที่วางมันไม่เหมือนเดิม เขาบอกว่ามีปรับฟองน้ำรุ่นใหม่ด้วย
แล้วก็อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ก็คือเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงจะช่วยเบลอรูขุมขนด้วยปาก
อ่ะก็เดี๋ยวจะมาลอง
อืม
create look แต่งหน้าให้ดูเพราะว่าจริงๆทริปเนี้ยเรามากับ Jovina เขามีจัดงาน grand opening สินค้าอันนี้ ซึ่งเรา 3 คนนะก็เลยอยากจะมา create look ในการไปปาร์ตี้คืนนี้ เพราะคืนนี้เขาจะเปิดตัวที่แรก
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่ารองพื้นตัวใหม่เนี่ยเขาปรับสูตรมันแตกต่างจากสูตรเดิมยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวใหม่อันนี้นะคะเขาปรับจากสูตรเก่าเนี่ยให้เนื้อบางเบากว่าเดิมเกลี่ยง่ายขึ้นทาแล้วสบายผิวไม่หนักหน้าแล้วก็เพื่อความปกปิดที่ดีกว่าเดิม
ได้ อืม
แล้วก็ติดทนนานยิ่งขึ้น ไม่มันไม่ไหลไม่เยิ้ม แล้วก็เพิ่มสารสกัดจากทับทิมแล้วก็ชาเขียว อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างรุ่นเนี้ยที่มันแตกต่างจากอันเก่าคือเขามีการปรับเฉดสีรองพื้นเพิ่มขึ้นจากเดิมอะเพิ่มเป็นตอนนี้มีทั้งหมด 6 เฉดสี เขาเลือกมาแล้วว่าเฉดสีผิวว่ามันเหมาะกับคนไทย ที่สำคัญตอนนี้มีโทนหนึ่งเป็นโทนขาวอมชมพูด้วยเผื่อสาวๆที่ขาวอมชมพูแล้วอยากใช้ บางคนอาจจะรุ่นเก่าเหลืองไป แต่อันนี้เขามีอมชมพูเข้ามา ซึ่งเราว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกสีผิวเลย คือที่กูชอบนะ มันทำให้หน้าแบบไม่หมองอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคืออย่างช่วงเนี้ยก็คือหน้าแหกใช่ป่ะก็คือรู้สึกว่ามันกลบสิวได้ค่อนข้างเนียนมาก
ฟองน้ำอันเก่าเคยใช้ไหม
อันนี้ เคยใช้ก็คือพอแบบชุบน้ำปุ๊บมันจะพองจนแบบใหญ่มากจนตกใจอะมึงที่อ่านมานะก็คือเขาบอกว่ามีการปรับให้แบบว่าพวกหน้าตัดหรือว่าพวกตัวฟองน้ำอย่างตัวฟองน้ำก็จะนุ่มขึ้นละเอียดขึ้นแน่นขึ้นเวลาเกลี่ยเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยเรียบเนียนได้มากขึ้นกว่าเดิมหน้าตัดก็คือเปลี่ยนใหม่ให้แบบสามารถแบบเข้าซอกเข้ามุมอะไรได้หมด
ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งทำออกมาจะเป็นตัวที่เฟิร์นพูดเมื่อกี้คือ
ก็คือ Perfect Skin Translucent Powder นะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงเนื้อละเอียดเกาะผิวหน้าได้ดีมากๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีสารสกัดจาก Rice Soft ช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน แล้วก็มีส่วนผสมของ shimmer เนื้อละเอียด ช่วยกระจายแสงให้ผิวสวยฉ่ำ แล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มด้วย แป้งฝุ่นกับตัวรองพื้นของเขาเนี่ย จะทำให้หน้าออกมาเป๊ะมาก
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราลองลงให้ดูเลยดีกว่าจบ
มาเลย
งั้นเราเริ่มเลยอย่างรุ่นนี้เราใช้เป็นเบอร์3
ไป
Warm Ivory นะคะจะเป็นสีโทนเราเฟิร์นก็ใช้สีเดียวกัน
ใช่สีใช่ ของเฟิร์นจะใช้เป็นตัว Visi Perfect นะคะ
เคผิวพร้อมในการลงรองพื้นงั้นเอางี้อ่ะตกลงกันตรงนี้แหละอ่ะลงทีละคนอ่ะเริ่มจากอีแม่คนแรก
โอเคก็คือเมื่อกี้ไปชุบน้ำมาแล้วนะมันจะใหญ่ขึ้น3เท่าอ่ะมันใหญ่ขึ้นจริง
เออใหญ่จริงใหญ่จริง
เห็นปะ ของใหม่ที่บอกคือตรงเนี้ยหน้าตัดมันลึกมากขึ้นเยอะมากเลยถ้าเกิดใครมีตัวเก่าก็ลองไปเทียบดูของเราอ่ะใช้เป็นเบอร์2กับเบอร์3ผสมกันไม่มีการประหยัดแต่งหน้าถึงหน้าปากซอยหน้าเมลนะคะช่วงนี้คือแพ้น้ำทะเลพวกรอยสิวพวกเนี้ยเดี๋ยวดูกันว่าเก็บหมดไหมอ่ะเริ่มเลยพยายามจะเอาให้มันแบบว่าบางๆก่อนไปเลยทั่วหน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บจุดที่เป็นริ้วเป็นรอยกันอีกทีนึง แน่นนะแน่นกว่าเดิมนะของอันเดิมจะมีความเหลวกว่านี้นิดนึงอันนี้ก็คือครั้งที่1มันก็จะได้แบบ texture ความเรียบเนียนโดยทั่วหน้าแต่ว่าแบบพวกรอยสิวมันก็จะยังเก็บไม่หมดใช่ปะเพราะเราทาแบบบางมากถ้าสมมติใครไม่เป็นสิวอะเรารู้สึกว่าแค่เนี้ยพอแล้วถ้าใครที่ต้องการแบบว่าฉาบหน้าแบบหน้าเป็นสิวหน้าเป็นรอยจะไปงานอีเวนต์ใดๆต้องการหลอกว่าฉันผิวหน้าดีมาแต่กำเนิดก็3ชั้นอันนี้บอกเลยว่าโดนตบไม่เจ็บแต่ว่าแบบเทคนิคของเมลอะคือเราจะต้อง tap แบบทีหน่อยอะ
แล้วตาไม่ลงเหรอพวกตา
เราไม่เคยลงเปลือกตาเพราะเรารู้สึกว่าเวลาแต่งอายแชโดว์อ่ะมันจะติดแน่นได้น้อยกว่าแบบไม่ลงคือห้ามไปทำอะไรมันอ่ะแต่คือจริงๆใต้ตาเมลจะเน้นเป็นช่วงตรงเนี้ยก็คือบางคนจะชอบเข้าใจว่ามันคือใต้ตาต้องแบบทำชีทขอบตาเลยใช่ป่ะแต่จริงๆเวลาคนใต้ตาดำมันจะดำตรงนี้นี่ คือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความแน่นขึ้นใช่ปะเราก็จะปิดสิวได้ด้วยอะใช้นิ้วใช่ปะแล้วเราจะแตะอย่างเงี้ยเราจะชอบเป็นอย่างเงี้ยเข้าไปก่อนใช่ปะแล้วก็ให้มันเซ็ตตัวนิดนึง อย่างใต้ตานะคะเมลก็จะเน้นเป็นช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือลงมาจากตาหน่อยเพราะเวลาคนใต้ตาดำจริงจะดำช่วงนี้ไม่ได้ดำแบบชิดโคนขอบตา
เชี่ย
เนียนสัตว์แต่มันดูเบามากเลยนะ มันไม่ได้ดูหนาขนาดนั้นจริงๆอะ
ตรงนึงที่ต้องเน้นน่ะคือตรงนี้ทุกคนรู้ป่าวว่าตรงเนี้ยจะเป็นตรงที่แบบเมลจะทา shading ฉะนั้นเราต้องรองพื้นลงไปก่อนให้มันเสมือนเป็นหน้าเดียวกันแทน
กิบมาก มงมามาก
โอเคค่ะ ต่อมาก็ตาเฟิร์นนะคะ คือของเฟิร์นเนี่ย ผิวหน้าจะคล้ำกว่าเมล เฟิร์นก็จะใช้เป็นเบอร์3นะคะ แต่คือหน้าเราอ่ะจะไม่ได้เป็นรอยสิวแบบรอยแดงอะไรขนาดนั้น มันจะมีรอยดำเล็กๆปะปลายที่เกิดจากการกดสิวอ่ะ ฟองน้ำใช้ง่ายนะ อย่างที่บอกว่าเขาตัดตรงนี้ไปอ่ะ คือเวลาเราแต่งหน้าเราจะแบบไม่ค่อยชอบแต่งหนามาก จะแต่งแบบบางๆ อันนี้ก็คือข้างที่ทารองพื้นไปแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ เราว่าเอาอยู่ รองพื้นเอาอยู่ มันไม่ได้ดูหนา บางคนแบบสองชั้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แม่งหนาและแบบมึงทามาหนาแน่ๆ แต่อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าบางเบาแต่ว่าปกปิดได้ดี
ในขณะที่อีเฟิร์นเสร็จแล้ว
กูดูมึงเอาจริงๆนะ กูดูช่วยเลยค่ะ เหมือนแต่งหน้าลวกๆส่งๆ
เฮ้ย
เพื่อนกูยังลงรองพื้นไม่เสร็จกูเสร็จแล้วหนึ่งข้าง
ต่อไปตาเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงผิวกันเลย ก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ตัวใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวบิงจะใช้เป็นเบอร์ 3 แล้วเดี๋ยวเราจะลงแบบช่วงที่แสงตกกระทบตรงนี้เป็นเบอร์ 2อ่ะอย่างแรกเลยคือเมื่อกี้ที่ไปลองมานะ สิ่งที่รู้สึกได้เลยคือไอ้ฟองน้ำอันเนี้ยมันบีบง่ายขึ้นเว้ย นิ่มแบบนิ่มมากๆนะคะ คือบิงจะลงชั้นแรกไปก่อน แล้วเรามาแต่งอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยลงชั้นที่2ทับนะคะ บิงเป็นคนหน้ามันมาก ซึ่งพอเป็นคนหน้ามันมากอ่ะ จะเป็นคนที่รองพื้นหลุดไวมาก เวลาเราลงเราจะลงชั้นแรกให้มันบางที่สุดเลย แล้วเราก็ค่อยมาลงทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ตามด้วยแป้ง ตอนที่แต่งหน้าเสร็จเป็นชั้นสุดท้าย มันจะทำให้หน้ามันแน่นขึ้นนะคะสำหรับคนหน้ามันนะก็ลองเอาแบบเราไปใช้ได้แล้วว่ามันจะทำให้รองพื้นติดทนมากขึ้น แต่ว่าการใช้ฟองน้ำอะข้อดีคือมันทำให้ผิวมันไม่หนาเว้ย มันจะดีกว่าลงพวกแปรงอะไรเงี้ย แปรงมันจะแน่น คือ key ของเราอะไม่มันไม่เมือกไม่เยิ้มระหว่างวัน อันนี้ก็คือเราลงชั้นนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาลงอีกชั้นหนึ่งส่วนตัวก็คิดว่ามันค่อนข้างปกปิดได้ดีแล้วก็เบามาก ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าเราก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้ยมึงรู้สึกหนักปะ
เอาจริงปะมันก็เบาไปเลยไงแต่ว่าจริงๆหน้าเนี่ย4ชั้น
อ่ะอย่างเฟิร์นไม่ชอบลงรองพื้นเป็นไง
อันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักนะก็คือเหมือนมึงทาครีมแล้วมันก็ซึมเข้าไปอะแต่จริงๆมีรองพื้นอยู่
ใช่ อ่ะโอเค step ต่อไปนะคะเราลงผิวหน้าเรียบร้อยแล้วต่อไปเขียนคิ้ว คุณคิดว่าคำถามออกมาเรื่อยๆคุณคิดว่า
กูที่ช้าไม่ต้องถามใครหรอก
เฮ้ยรู้แล้วกูจะแต่งตาโทนสีน้ำตาลเดี๋ยวมีใช้อันนี้ก่อน palette ใหม่เลยเพิ่งซื้อ Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้สี
Exactor Eyes
Exactor Eyes
Exactor Eyes
มันจะเป็นโทนแบบนูดๆแบบนี้ คิดว่าน่าจะเข้ากับงานเขาในวันนี้
ส่วนของเราเป็น palette กันตายอันดีอันเดิมก็คือนาตาชาเดโนนาเว้ยจริงจริง
อันนี้ปะ อันเนี้ยของไอ้แม่เรียกว่าอะไรวะ Hit the Pan
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นตลับเก่งของกูคือถ้าสมมติว่าแบบเป็นตลับออกงานตลับที่คิดอะไรไม่ออกคือตลับเก่ง
ของกูใช้อันนี้ Tom Ford ที่จิกมึงมา
แท็บกูมา เดี๋ยวเราจะใช้คู่กับเซตแป้งอันนี้ของบิงบิงได้มาก่อนหน้านี้แล้ว เป็นเซตแป้งของ Jovina นะคะ มาเป็นเซตแบบนี้เลย ทั้งหมดจะมี 9 ด้าม 11 หัว จะมีอันนึงที่มีอย่างละ 2 หัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มแต่งกันเลยว่าแต่ละคนเขาจะมีการแต่งหน้ายังไงในวันนี้ให้ออกไปเฉิดฉายเริ่ม
ของเมลนะคะหลักๆก็จะใช้2ตัวนะคะก็คือ palette อันนี้ที่บอกไปแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ Sisley Long Wear Liquid Eyeshadow นะคะเมลใช้เบอร์4ก็จะเป็นสีแบบ Coral เป็นแบบออกชมพูชมพูนะคะอย่างนี้ให้ตาดูสุขภาพดีเป็น base มันก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะทำให้แบบว่าเนื้อฝุ่นที่กำลังจะลงในขั้นตอนต่อไปมันติดได้แน่นมากยิ่งขึ้นเมลจะใช้แปรงของ Jovina นะคะอันนี้เป็นเบอร์ J5 นะคะเป็นแปรง blending ที่มันฟูๆนะคะแต่ที่บริเวณตรงนี้
ตาอีเมลนี่แข็งสัตว์นะ
ถัดมานะคะก็จะใช้เป็นสี outer corner นะคะตรงนี้ที่เป็น glitter เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นโทนที่เป็นทองเข้มขึ้นนะคะ ก็ด้านล่างนะคะเหมือนกันกลางตาไล่ไปพอเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเริ่มคัดเบ้าก็จะใช้เป็นสี transition นะคะกับสี crease เนี่ยเอาจริงว่าเมลชอบแปรงอันนี้มากถ้าสมมติว่าใครมาต่างจังหวัดเราไม่ได้แบบอยากจะพกแปรงมาเยอะๆอันเนี้ยจริงๆหนึ่งอันก็แต่งได้แต่ว่าเราก็ใช้ทิชชู่ช่วยแบบถูออกอะไรเงี้ย แล้วก็สีที่เข้มที่สุดบริเวณเดิมเหมือนกันปลายชั้นล่าง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใช้นิ้วจะใช้กากเพชรอันนี้ก็คือถูวนๆๆแตะบริเวณแบบตรงกลางตาที่เราจะเน้นค่อนมาทางหัวนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกรีดอายไลเนอร์แล้วค่อยมาแบบ blend ทับออกอีกทีนึง ถ้ามันเยอะเกินหรือน้อยเกินอะไรเงี้ย
ของเฟิร์นนะคะ อันนี้ก็จะใช้แปรง J6 นะคะ ทาแบบรอบตา เฟิร์นจะใช้เป็นสีแบบแชมเปญอ่อนๆนะคะ ทาเปลือกตาเบาๆ
เทคนิคการลงไม่เป็นไรมึงไม่มีมึงก็บอกไม่มี
ไม่มีศูนย์ เราก็จะทาสีที่เข้มขึ้นนะคะ ที่บริเวณหางตา อันนี้ก็จะใช้ขัดเบ้าของ Charlotte Tilbury แล้วเราก็จะกลับมาใช้สีนี้นะคะ ของ Tom Ford สีทอง แถบๆที่กลางตาไปจนถึงหัวตา อันนี้ก็จะใช้นิ้วแท็บ โอเคเสร็จแล้วง่ายมากแค่นี้มึงก็ไม่มีเทคนิคไงมึง
แค่นี้ ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลงอันนี้ก่อน เป็น Charlotte Tilbury สี Rose Gold เนาะ เนื่องจากวันนี้เขาเป็นธีมสีทอง ต่อไปจะใช้ palette อันนี้นะคะ Charlotte Tilbury เดี๋ยวเราจะลงตรงกลางเปลือกตาก่อน แล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงหัวใหญ่นะคะ ใช้สีอันนี้ คือบิงอาจจะชอบเว้นที่ตรงกลางตาไว้ให้มันดูแบบมีพื้นที่อ่ะ เพราะว่าถ้าเราปัดเข้มทั้งอันเลยเราจะตาแคบมาก หลังจากนั้นจะใช้ Charlotte อันนี้ อันนี้มันเป็นของแบบที่เขาขายช่วง holiday ทาเปลือกตามันจะทองมาก สวยมาก พร้อม ดูมึงดูมึงดูมึงดูอันนี้ก่อนคุณแม่ คือด้วยความที่ตีมเขาสีทองเราก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ ไปเลยสิคะ แล้วก็ลากลงไปหน่อยให้ตามันดูแบบว่ายาวขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่มสีด้านหน้า การเพิ่มสีด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้แบบตามันดูกลืนกันไม่โดด สุดท้ายเดี๋ยวจะลงเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นพวก Shadow Stick ช่วงนี้จะชอบใช้ Shadow Stick มาก ส่วนตาล่างอันนี้บิงขาดไม่ได้ก็คือ Shadow Stick ของ Bobbi Brown อันเนี้ยกันตาย ถ้าไม่ใช้ตายเลย Long Wear ครีม Shadow Stick นะคะ สี Peach Mimosa มันจะเป็นออกทองๆ อันเนี้ยเหมาะมากลุคเต็ม glam ตอนนี้แม่เสร็จยังเหลืออีกสัก
มึงแน่นมาก เลิศปะ
โอเคต่อไปอายไลเนอร์ค่ะ เพื่อนๆใช้อะไรกันคะ
เราใช้อันนี้ของทาร์ต
เฟิร์นใช้ Kiss Me Heroine
บิงใช้ Maybelline นะคะกรีดปกติกรีดยังไง
คือของเราอ่ะกรีดเส้นตาล่างก่อน แล้วก็จะลากข้างบนให้มาประกบกัน แล้วก็จะแบบกรีดให้มันเฉียวๆนิดนึง
บิงอะวันนี้อยากได้ลุคที่ไม่ชัดมากจะใช้เป็นแบบอายไลเนอร์แบบที่มันเป็นเจลมันจะได้ฟุ้งๆแล้วก็กรีดตาล่างให้มันแบบดูเป็น
เจล
smoky แบบเบาๆอะไรเงี้ยเป็น soft glam ละกันอารมณ์อย่างนั้น
ของเราก็คือใช้นี้เฮ้ยอันนี้แอบดีนะปลายยาวคือมันจะเป็นครีมแล้วก็เป็นเมจิกในอันเดียวกัน
เออ ของ
ของอะไรหรอ
ของ Tarte Double Take นะคะอันนี้สำหรับเราเวลากรีดอ่ะเราจะกรีดแบบสุดตาก็คือกรีดตามตาเลยแล้วพอมาสุดตาเสร็จปุ๊บอ่ะก็จะเริ่มทำหางที่ตรงนี้ตรงสุดตาขึ้นไปเนี่ยเราจะชอบทำอย่างเงี้ยเบิกขึ้นไปอย่างเงี้ยตาตรงเนี้ยมันจะตึงเห็นปะ
อืมอืม เลิกขึ้นใช่
แกจะเห็นว่าแบบว่าเอออย่างเงี้ยเห็นปะ
อ่า
เนี่ยแล้วก็ตามนี้แล้วเราก็จะมีทำอายแชโดว์แบบเป็นมุมไว้ก่อนแล้วนิดนึงเห็นปะตรงเนี้ย
เดี๋ยวใช้แป้งหัวตัดอันนี้ก็คือสำคัญมากทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้เส้นมันอะดูฟุ้งไม่ดูแบบว่าโป๊ะแตกอะไรเงี้ยเพราะวันนี้ลุคเรามันจะเป็นแบบเบาๆ soft glam ใสๆ
ต่อมาก็มาสคาร่านะคะ ของเฟิร์นก็จะใช้เป็น Clio นะคะ Q Lash นะคะ อันนี้คือดีมากซื้อมาจากเกาหลีปัดแล้วแบบขนตายาวจริง
วันนี้ของเราเราเน้นขนตาแบบ volume ลุควันปกติจะใช้ขนตาแบบ long lash ก็คือเน้นขนตายาวแต่ว่าเวลาออกงานอ่ะจะชอบเน้นขนตาแบบ volume อยากให้ตาเราดูกลมดูโตอะไรเงี้ยอย่างอันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นของ Tarte นะคะเป็นรุ่นที่แบบเป็น volume เลยมันก็จะเป็นอันนี้สีดำ
บลูม
เคต่อไปของเราก็คือมาสคาร่าแล้วก็ขนตาปลอมขาดไม่ได้ถ้าออกงานจะติดขนตาแบบเต็มๆที่มันเป็นช่อแบบเนี้ยอันนี้อวัยวะที่33ขนตาปลอม ตอนนี้เพื่อนๆได้หายแยกกันไปหมดแล้วนะคะเราจะมาลงรองพื้นเพิ่ม เนี่ยพอเราลงแบบนี้ปุ๊บเห็นว่าหน้าเรามันจะดูพุ่งต่อไปแก้มนะคะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะลงเป็นครีม blush กันก่อนเนาะ
ใช้ของอนาตาเซีย
เป็นสีแดงว่ะ
นี่เดี๋ยวบิงจะลงเป็นครีม blush อันนี้นะคะบิงใช้ Tower 28 นะคะสี Beach Peach Magic Hour นะคะ แล้วเราก็จะใช้ฝั่งที่เป็นตูดคือเขาออกแบบให้ฝั่งที่มันเป็นตูดอะสามารถทำเพื่อลงครีม blush ได้อย่างใครอยากได้ความติดทนขึ้นอะใช้ฝั่งเนี้ยอ้วนๆเนี้ยได้เลย
ของเรานะคะใช้เป็น Anastasia Beverly Hills นะคะอันนี้ใช้ประจำเลยก็จะเป็นแบบครีมเหมือนกันใช้2สีก็คือสี Soft Rose กับสี Pink Dahlia นะคะ Soft Rose จะเป็นสีที่เข้มกว่าจะทาทั้งแก้มส่วน Pink Dahlia จะเป็นสีที่ชมพูแบบสดใสจะทาแค่เป็นกลมๆเหมือนเป็นแก้มส้มตรงเนี้ยเราเน้นโทนชมพูเพราะเราชอบหน้าโทนชมพูแล้วเรารู้สึกว่าพอเราสีส้มปุ๊บอะหน้าเราจะดูมีอายุนิดนึง
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวบิงจะใช้เป็น brush ธรรมดาเราชอบใช้ brush ธรรมดาทับอีกทีนึงให้มันแน่นเพราะเราหน้ามันเนาะ
ของเฟิร์นนะคะ อันนี้ก็ยืมเมลมาเมื่อกี้เนาะ เพราะว่าที่เราเอามาไม่ได้มีครีมแบบสี bubble gum นะคะ
แต่เอาจริงอีเซตแป้งอันเนี้ยครบนะเว้ยมีแบบให้ทุกอันเลยอะ
ถูกแปรงอันเนี้ย
เสร็จแล้วนะคะเฟิร์นจะใช้เป็น blush on ของ Hourglass นะคะ สี Ambient นะคะ มันก็จะคล้ายๆสีไอตัว cream blush เมื่อกี้ที่ใช้นะคะ
ของเมลอะใช้ Hourglass palette ช้างที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะ palette เนี้ยรู้สึกว่ามันมีครบเลยก็เดี๋ยวจะใช้ไฮไลท์แล้วก็ bronzer ใน palette นี้ด้วยแล้วก็จะใช้สีชมพูอันนี้ แล้วก็ tap แค่ตรงกลางเทคนิคของเราอะเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันเข้มไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพอเราลงแป้งมันจะไม่ drop
ตอนนี้ makeup ก็คือเกือบครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเซตผิวหน้าด้วยชิ้นสุดท้ายของ Jovina นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่แก้มบอกมาว่าถ้าใช้ทุกอันทั้งหมดรวมกันอะผิวมึงจะสวยมันพูดอย่างนี้เลยนะว่าผิวมึงจะปังมาก เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะสำหรับตัว Translucent Powder เนี่ยเขามีพับอันนี้ให้ด้วย แป้งเขาเนื้อมันจะไม่ได้ทำให้สี makeup เราเพี้ยนเลยนะดูดิ เห็นป่ะพอเราปัดไปแล้วสี makeup เราก็จะเหมือนเดิมแต่มันแค่จะช่วยในเรื่องของการคุมมันอะไรใด ๆ ให้หน้าเราทนขึ้น
เฮ้ยหน้าพวกเราก็ดูแบบตั้งใจทำงานอยู่นะ
เฮ้ยเลิศว่ะ
ดูเข้ากับงานที่จะไปเย็นนี้เนี่ยคนละสีเลยไอเฟิร์นอะน้ำตาลไอเมล
glam
เออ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 
ชมพูกูมีความแบบแชมเปญแล้วกันอะประมาณนี้ก็จะเป็นลุค makeup แต่ขาดปากมันขาดไม่ได้มันก็รู้ใช่ไหมปากนะคะในลุคนี้นะคะเดี๋ยวบิงจะใช้อันแรกเป็น Make Up Forever อันนี้นะคะอันนี้จะใช้เป็น 192 ค่ะ เพิ่มข้างในนะคะ Charlotte Pillow Talk นะคะเป็นลิปบาล์ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวบิงไปเปลี่ยนชุดเลยค่ะ
โอเคสำหรับงานปากนะคะของเรา
ไม่ต้องทาหรอกไปอย่างนี้แหละ
โอเคสำหรับงานปากของเรานะคะ ก็คือใช้ 3 อันเราจะใช้แป้งอันนี้นะคะ ของ Jovina เหมือนกันเป็นเบอร์ J8 เพราะเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นหัวที่ค่อนข้างแน่น แต่ว่ามันก็ยังมีความฟูที่แบบเกลี่ยได้น่าจะสวยนะคะ แล้วก็สีที่เริ่มใช้อันแรกก็จะเป็น Dior Rouge เบอร์ 637 นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูนูด
สีนี้สวยอะ
tap ข้างในด้วยชูอูเอมูระนะคะ เบอร์ 787 นะคะ จะเป็นแดงแบบ velvet เลย พอเกลี่ยเสร็จปุ๊บก็คือใช้ gloss ตัวนี้ตัวสุดท้ายทับ คืออันเนี้ยนะ แนะนำเลยนะ ใช้จนเน่าแล้วนะ อันนั้นเซเบอรี่ฮิลนะคะ เป็น gloss ที่แบบว่าทำให้ปากดูแบบฉ่ำและสุขภาพดีมาก เนี่ยเนี่ยนะ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยนะคะ
เฟิร์นนะคะ ก็คือทาลิปง่ายมาก ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย ก็คืออันนี้จะทาเป็นสีนูดก่อนนะคะ ของ Tom Ford Plus One แล้วเราก็จะใช้ Musque Mansion ซึ่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า สี Stranger 003 เปลี่ยนเสื้อเลย
After last night, I think I'm in love with you.
I think I'm in love with you.
Woke up and I can't get you out of my head.
I've tried, I've tried. Come on.
After last night, I don't know what to do.
Baby, you got to tell me.
When I'm gonna see you again.
Ah, suck it, suck it.
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เรา 3 คนเนี่ยก็มาทำเป็นแบบว่า Get Ready with Us mini howto ง่ายๆนะคะสำหรับลุคออกมาที่แบบว่า glam ขนาดนี้ชอบแบบไหนสไตล์ไหนของใครเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เครื่องสำอางของ Jovina นะคะ ตอนนี้รองพื้นเขาออกตัวใหม่ซึ่งบอกเลยว่าใช้เสร็จแล้วเป็นไงผิว
ปัง
ปังมากเลิศมาก
คือ กลบดีมากแต่ว่าดูบางเบา
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทารองพื้นอยู่แต่หน้าก็คือแบบผ่อง bright กว่าเดิม
รู้สึกว่าพอมันใช้รวมๆกันทุกอย่าง มันรู้สึกว่าผิวมันสวยขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ราคาเนี่ยเราจะขึ้นให้ตรงนี้พร้อมกับช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์หรือว่าตามหน้าร้านต่างๆ ตรงด้านล่างนี้เลยค่ะ คือคุ้มมากๆบอกเลยว่าของมันต้องมีไหมคะต้องมี
ต้องมีค่ะ
อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์